สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคลิปดูดวงอันนี้เรามาในหัวข้อใหม่เป็นคลิปดูดวงความรักของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน คลิปนี้เป็นคลิปของชาววันพุธสุดซอยของเราเองนะจ๊ะ อ่ะ บอกก่อน อ่า เล้งวันเกิดเราจะใช้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงตีห้าห้าสิบเก้าของอีกวันหนึ่ง อ่า ตีห้าห้าสิบเก้าค่ะ แล้วของเราจะไม่มีพุธกลางคืนนะคะ ตามอันนี้ตามโหราศาสตร์ไทยของอาจารย์ที่เรียนมานะคะ ก็สมมติคุณเกิดวันพุธตอนตีสองเช้ามาเป็นพฤหัสก็คือคุณเกิดวันพุธที่นี่ไม่มีพุธกลางคืน ถ้าจะพุธกลางคืนไปหาคลิปคนอื่นนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าคลิปของคนเกิดวันพุธในช่วงสองสัปดาห์ก็คือ อันนี้จะทำเป็นปักหน้าปักหลังนะคะ อันนี้เป็นของเดือนมีนาคมปักแรกก็ดูไปก่อนจะว่าดวงความรักโดยรวมของคนเกิดวันพุธเป็นไงบ้างปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยแยกย่อยพุธสุดซอย พุธสุดสว่างดึงดึงชิมิวโอ้โห The Hermit จ้ะ ช่วงนี้ Hermit Devil หมกมุ่น หมกมุ่นมาก ช่วงนี้คนเกิดวันพุธ หมกมุ่นกับเรื่องความรัก ความใคร่ อะไรแบบนี้ หมกมุ่นจริงๆนะ พอได้ The Hangman ด้วยนะ ช่วงนี้ทำไม เอ่อ เป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะลูก คือก็ทำงานด้วยแหละ แต่มันก็จะมีความหมกมุ่นในเรื่อง เนี่ย เรื่องความรัก เรื่องอะไร เรื่องคิดถึงแฟนอยู่ตลอดเวลา อยากเจออยู่ตลอดเวลา หวนคนึงถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คนที่คุยวันนี้ทำไมเขาไม่ติดต่อมานะ ทำไม ทำไม ทำไมล่ะ ไม่เอาเวลาไปทำมาหากินบ้างล่ะลูก ฮะ หืม เนี่ย อึดอัด เวลาเขาไม่ติดต่อมาก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ คับข้องใจ พอไม่เจอหน้ากันเขาจะกินข้าวแล้วหรือยังนะ อะไร ไม่ต้องเลย เยอะไปเนี่ย เยอะ เยอะ กูเนี่ยเยอะ เออ เนาะ อ่ะ The Wheel of Fortune แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความอึดอัดแต่มันยังคงไปด้วยกันได้ดีอยู่ เออ เนาะ มันยังคงไปด้วยกันได้ดีอยู่ แล้วก็มันค่อนข้างจะไปกันได้ยาวนานอยู่นะ อืม ไปได้อยู่ โดยที่ในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ คือถือไพ่เหนือกว่า อืม เท่าที่ดู ก็น่าจะเป็นคนวันพุธนั่นแหละที่ถือไพ่เหนือกว่านะ ก็ในเมื่อแกถือไพ่เหนือกว่าแล้วแกจะไปอึดอัดทำไม อันนี้มันเป็นฟอร์มของคนวันพุธไง คือแบบทำต่อหน้าทำเหมือนเราแบบนิ่งๆ แต่ว่าในใจลึกๆ โอ้ยอีดอก ยังไม่ติดต่อมาอีกอะเวลานี้แล้วอะช้าไปสองนาทีแล้วอะทุกทีเที่ยงแม่งติดต่อมาแล้วเที่ยงสองนาทียังไม่ไลน์มาหาเลย นี่แหละเป็นอีคนวันพุธ นี่คือจิตใจที่แกคิดอยู่ที่แกเป็นอยู่นะตอนนี้ โดยรวมนะจ๊ะสองสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนมีคู่มีแฟน ที่ตกลงเป็นแฟนกันแล้วอะ เป็นไง อืม ช่วงนี้ทำไมกูต้องใส่อารมณ์ High Priestess Justice The World ช่วงนี้คนมีคู่มีแฟน จะ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะกำลังหาข้อมูลในการมันมีเรื่องที่คุณ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวแฟนสักเท่าไหร่ หรืออาจจะมีอาการน้อยอกน้อยใจแล้วแบบ มึงเอาอีกแล้วนะทำให้กูน้อยใจอีกแล้วนะมึงมาสายไปสองนาทีอีกแล้วนะสองนาทีห้าสิบหกวินาทีแปดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย เออก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกว่า ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ทำตามที่ฉันบอกทำไมอะไรอย่างเงี้ยฉันจะต้องจริงๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเว้ยแต่ว่าคนวันพุธมันตกเรื่องอารมณ์ช่วงเนี้ยจะแบบรู้รู้สึกว่าอยากจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็จะแบบ ถ้าคนที่เป็นคู่เราแฟนเราทำไม่ได้อย่างใจเราเองก็จะรู้สึกว่า กูเก็บไว้ก่อนนะดอกนึงเดี๋ยวให้มีดอกที่สองนะกูตัดสินมึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อืมเราก็จะทำให้รู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องใช้ความอดทนขนาดนี้วะกับการอยู่กับแกอะไรแบบเนี้ยเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วในในคนวันพุธที่อารมณ์ที่จะเกิดขึ้นในสองสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยจ้าที่รักของพี่นะจ๊ะ อ่ะคนที่มีคู่มีแฟนไปแล้วทีนี้เรามาดูซิคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะมาดูสิ Lover อุ้ยฮอตนะเนี่ยฮอตนะเนี่ยฮอตนะยะ Justice อืม Magician คนที่ มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไทยแรกเลยหนึ่งมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาอยู่ห่างไกลกันแล้วก็คนที่คุยอาจจะทำงานที่เป็นในลักษณะเออเขาเรียกอะไรอะเกี่ยวกับกฎหมายก็ได้เกี่ยวกับงานข้าราชการก็ได้ เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนเจอกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไอ้ระบบเขี่ยๆแชทๆอะ Tinder อะไรนั่นน่ะที่เขาเล่นๆกันนั่นน่ะ หรือบางคนเจอกันผ่าน Facebook ผ่าน ไอ จี อะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์มันเป็นความรักที่อยู่ที่ไม่ได้เจอหน้ากันว่ะ มันเป็นความรักที่ไม่คุยไม่ไม่ได้เจอหน้ากัน มันเป็นการคุยกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กมากกว่าช่วงนี้ แล้วก็ ในบางคน วันพุธเนี่ยช่วงนี้ฮอตนะ ที่เป็น สาวโสดที่ มีคนคุยอยู่แล้ว สมมติคุณมีคนคุยอยู่แล้วคนนึงกำลังจะ commitment กับอีกคนนึง มันเสือกมีอีกคนนึงเข้ามาเว้ยให้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนที่เกิดวันพุธอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กอุ้ยฮอตนะแม่ อืมอ่ะเดี๋ยวมาดูซิ คนโสด คนโสดแบบโสดสนิท สิทธิ์เยี่ยมยโสธรเนี่ย มันจะเป็นยังไง มันจะมีคนเข้ามาจีบหรือเปล่า สวยพอหรือเปล่าล่ะ อืม ดูสิ Temperance เลือกจ้ะเลือก The Hangman High Priestess ขออีกใบสิ The Moon โถลูกเอ้ย คนที่โสดเนี่ย ตอนนี้กำลังเวทตัวเองอยู่ว่า ฉัน จะเดินหน้าต่อไปดี หรือฉัน เป็นคนที่เหมือนกับว่า มันไม่เชิงรอคนเก่า แต่มันเป็นมันเป็นอะไรที่ผูกตัวเองไว้กับความทรงจำเก่าๆ ความเจ็บปวดเก่าๆที่ที่รู้สึกว่า มันเดินออกมาไม่ได้ แล้วมันเหมือนกลายเป็นกลัวไปเลยอะกลัวความรักครั้งใหม่ไปเลยเนี่ย เพราะว่าได้ทั้ง The High Priestess แล้วก็ The Moon แล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ย เราจะไม่มั่นใจในในตัวที่คนที่เข้ามาเลยว่า เฮ้ย มันจะสามารถดูแลเราได้จริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่ว่าถามว่าเรารู้สึกว่าเราสวยไหม เรารู้สึกว่าเราสวย เพราะเราสวย ถูกปะ เออ แต่เราไม่เลือกใครไงช่วงเนี้ย เราก็จะแบบ เออ สวยให้หมามันเสียดายเล่นอะไรเงี้ย เออ ก็สวยแบบอย่างนี้ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เราจะไม่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะสำหรับคนที่เป็นคนโสดวันพุธจริงๆตรงเนี้ย รู้สึกอยากอยากจะใช้เวลาตรงนี้ฉันไม่อยากเจอใคร ฉันไม่อยากอะไรยังไงกับใคร แต่กูรู้ว่ากูสวยอะเออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าพี่น้ำแดงเขาจะแนะนำยังไงคนวันพุธในช่วงนี้ต้องทำตัวยังไงล่ะ สำหรับคนเกิดวันพุธเลย อืม ช่วงนี้เหรอจ๊ะ เขาก็ ให้ใช้สติเยอะๆ ใช้ความคิดเยอะๆ แล้วก็มีอะไรพยายามหา คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรก็ได้เราอยากได้คำแนะนำอะไรพี่น้ำแดงก็บอกว่าใช้สติเยอะๆแล้วก็พยายามหาประสบการณ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาผ่านโลกมาก่อนอะไรแบบนี้พยายามเข้าไปคุยกับพ่อแม่เยอะๆผู้ใหญ่เยอะๆเราจะได้ไอเดียความคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะอ่าเนี่ยแหละจ้ะจะเป็นความรักโดยรวมของคนเกิดวันพุธนะจ๊ะของเดือนมีนาคมครึ่งแรกอาจจะพูดเพราะบ้างไม่เพราะบ้างก็กราบขออภัยนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็การคอมเมนต์ด้วยพบกันใหม่ปักหลังของเดือนมีนาคมวันนี้ไปแล้วค่ะสาววันพุธสวัสดีค่ะ